ถ้าเพื่อนๆต้องการทำภาพแบบนี้ให้มีซิกแพคแบบนี้ เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆทำง่ายๆเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้มือถือง่ายๆอีกแล้วครับ ในช่วงนี้นะครับต้องยอมรับว่า AI นั้นเก่งแล้วก็ฉลาดมากๆเลยนะครับ ได้ไปเห็นหลายๆคนที่ทำภาพแล้วแบบมีซิกแพคซึ่งตัวจริงอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้แล้วมันดูเท่มากเลยแล้วผมก็จะเอาวิธีมาบอกกับเพื่อนๆว่าทำอย่างไรแล้วก็ง่ายมากน้อยเพียงไหนไปดูครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับจะมีชื่อว่า toonme Cartoon Avatar Maker นะครับไม่ต้องกังวลนะครับสามารถ Download ได้ทั้งฝั่ง iOS และก็ Android ครับเรามาลุยกันเลยครับให้เพื่อนๆเปิดแอป toonme เลยนะครับ ถ้าขึ้นมาลักษณะแบบนี้เพื่อนๆก็หาที่เป็นเครื่องหมายกากบาทนะครับเราจะใช้แบบฟรีกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะอยู่ที่ Toon Effect อยู่ตรงกลางนะครับเป็นรูปของเป็นเหมือนไฟสิ่งที่เราจะใช้วันนี้นะครับเป็นเทรนนะครับเทรนที่มาแรงเลยก็คือทำภาพปกติให้มีกล้ามเนื้อและเป็นลักษณะของรูปการ์ตูนนะครับกดเข้าไปเลย ท่านเพื่อนๆเคยทำภาพอยู่แล้วก็จะมีโชว์ลักษณะแบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเราสามารถที่จะไปสร้างใหม่ได้โดยกดไปที่ด้านล่างนี้ครับแล้วก็เลือกภาพตามที่ต้องการได้เลยครับวันนี้ผมขออนุญาตใช้ ภาพของ น้องหมิงนะครับรัตตาหมิงก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ยอมให้เป็นนายแบบในวันนี้ด้วยนะครับจากนั้นนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะกด เป็นกลับด้านนะครับ หรือว่าจะกลับบนกลับล่างตรงนี้ก็ได้ครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกดที่ลูกศรชี้ไปทางขวานี้นะครับแล้วก็รอทำการอัปโหลดแล้วก็ประมวลผลนะครับในช่วงนี้อาจจะมีโฆษณาขึ้นมานะครับเล็กน้อยเพื่อนๆก็พยายามสังเกตคำว่า skip ad หรือที่เป็นรูปกากบาทเช่นแบบนี้ นะครับด้านบนเขาก็จะทำการประมวลผลอยู่เพื่อนๆก็รอจนกว่าภาพจะทำเสร็จนั่นเองครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะโชว์ภาพมาและก็บอกว่าถ้าอยากได้ที่ไม่มีลายน้ำเพื่อนๆก็สามารถเข้าโหมดโปรได้แต่ว่าวันนี้เน้นว่าทำฟรีแต่อาจจะติดลายน้ำสักเล็กน้อยนะครับให้เพื่อนๆกดที่รูปกากบาทด้านบนนะครับจากนั้นก็จะได้ภาพเพื่อนๆสามารถกด Download ตรงข้างล่างนี้ ก็เซฟไปที่แกลเลอรี่หรือว่าคลังภาพของเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วก็กดที่กากบาท ถ้าสมมุติว่าอยากได้ภาพเดิมแต่มีการปรับปรุงใหม่อีกครั้งนะครับเพื่อนๆก็เลื่อนนะครับโดยการเลื่อนไปแบบนี้ฟึบหนึ่งครั้งเขาก็จะทำการประมวลผลหรือว่า generate ภาพขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งภาพนะครับจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยให้มีฉากรูปแบบใหม่นั่นเอง ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ดูภาพที่1นะครับ ก็จะมีฉากอีกแบบนึง ก็จะมีความต่างกันสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆชอบรูปไหนก็บันทึกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าชอบทั้ง2ภาพก็กดที่ Download แล้วก็รอสักครู่หนึ่งได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะลองพาไปทำภาพที่คนอ้วนๆหรือว่าคนที่ตัวใหญ่ๆกันครับ ว่าจะมีกล้ามได้หรือเปล่านั่นเองครับ เพื่อนๆก็กดที่ Change Photo นะครับ แล้วก็เลือกนายแบบคนที่ตัวอ้วนๆของเราเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนผมนั่นเองครับ กดไปได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีโฆษณาเล็กน้อยเพื่อนๆก็รอนั่นเองครับ เสร็จแล้วกดกากบาทได้เลยครับ ภาพก็จะทำการประมวลผลจนเสร็จเรียบร้อย โอ้โห เพื่อนผมจากที่ไม่มีกล้ามตอนนี้มีกล้ามเต็มไปหมดเลยนะครับ เราก็สามารถกดที่ Download แล้วก็รอสักครู่จะทำการบันทึกลงไปในเครื่องของเพื่อนๆเลยนั่นเองครับ แถมอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นนักมวยที่มีกล้ามอยู่แล้วนะครับ จากที่มีกล้ามอยู่แล้ว จะมีกล้ามมากเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันครับ กดที่กากบาท แล้วก็ไปที่ Change Photo ด้านล่างนะครับ เลือกภาพนักมวยนะครับ ก็เป็นของคุณชูเจริญนะครับ ก็น้องแมนนะครับ ก็ได้ขออนุญาตภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดที่ด้านขวาตรงนี้ แล้วก็รอทำการประมวลผลนั่นเองครับ โอ้ สุดยอดเลยนั่นเองครับ จากที่มีกล้ามอยู่แล้วก็เพิ่มกล้ามเยอะขึ้นไปอีกแถมทำให้ดูคมเข้มแล้วก็เท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เพื่อนๆก็กด Download แล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำภาพจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็อาจจะเอาไปตกแต่งทำอย่างอื่นตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไป before กับ after แต่ละภาพกันดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำภาพของเรานะครับ ให้กลายเป็นคนมีซิกแพคหรือว่ามีกล้ามเท่ๆ ง่ายๆแบบนี้ด้วยtoonme นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำแล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook หรือลงสตอรี่อวดเพื่อนๆได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆ รวมถึงเทคนิคการใช้มือถือง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ